สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาครับมาชมนะครับ ดอกนะครับ ดอกเอบิวนะครับเอบิวผลไม้ทองคำนะครับ หลาย ท่านนะครับยังสงสัยอยู่นะครับว่าการออกดอกของเอบิวเนี่ยออกลักษณะอย่างไร เราจะต้อง แต่งต้นนะครับ แต่งกิ่งอย่างไรถึงจะ อรองรับดอกของเขานะครับ การออกดอก <coughs> ขอโทษนะครับเอบิวนะครับ เวลาออกดอกเนี่ยเขาจะออกบริเวณกิ่งนะครับเนี่ย นี่กิ่งนะครับ จะไม่ออกลักษณะของปลายยอดเหมือนผลไม้บางชนิดนะครับ เหมือนถ้าเป็นพวกเงาะเนี่ยก็จะออกเฉพาะปลายยอด แต่นะครับ เอบิวเนี่ยเป็นผลไม้ที่ออกตามกิ่ง นะครับ ออกตั้งแต่กิ่งจนไปสุดปลายยอด นี่นะครับ ก็คือ นะครับการออกดอกนะครับ ตั้งแต่นะครับสุดปลายยอดนะครับ เข้ามาจนกิ่ง นะครับ เข้ามาในกิ่ง นะครับ ที่เป็นกิ่งส่วนใหญ่ก็จะออกนะครับ ดอก ทั้งหมด ครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นหรือของกิ่งนะครับ ลักษณะของการออกดอกนะครับ แต่การติดนะครับขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็สภาพอากาศ ถ้าออกดอกเยอะอย่างนี้นะครับ แล้วติดทุกดอกเนี่ย นะครับ กิ่งรับน้ำหนักไม่ไหวแน่เลย ดังนั้นเขาก็จะ คัดของเขาเองแล้วก็สลัดนะครับ ในดอกหรือในชุดที่ไม่สมบูรณ์ออกแต่พอออกเอ็นดอกออกมานะครับ แล้วนะผลก็จะขึ้นนะครับ ดอกพวกนี้นะครับ พอบานนะครับ สมบูรณ์เพศเสร็จก็จะขึ้นเป็นลักษณะของผลเล็กๆนะครับ ถ้าไม่สมบูรณ์นะครับก็จะ เน่าเสียออกไปนะครับ การเน่าเสียนะครับ เกิดจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของหนอนชัย ในกลุ่มของผีเสื้อ ในกลุ่มของแมลงนะครับ และอย่างหนึ่งคือการคัด ความสมบูรณ์ของต้น นะครับ ถ้าไม่สมบูรณ์ผลเขาก็จะคัดออกนะครับ แต่ถ้าสมบูรณ์นะครับ ผลก็จะเริ่มขยายใหญ่นะครับขั้วนะครับ จะไม่มีไอ ขั้ววิ่นผลจะไม่มีนะครับ เพราะว่าการออกมานะครับเนี่ยลักษณะเนี่ยเขาจะติดกับกิ่งเลย เวลาสุกเราก็หยิบ แล้วก็หมุนนะครับ ผลมันก็จะหลุดออก นะครับ ลักษณะการติดนะครับ ก็มันไม่ได้ติดทุกดอกที่ออกนะครับ ดอกเนี่ยค่อนข้างที่จะติดออกมาเยอะนี่ ดูกิ่งเนี่ยครับเนี่ยกิ่งเล็กๆด้านล่าง นะครับ นี่สีขาวๆคือดอก นะครับ ดอกที่เขาบาน ครับดังนั้นนะครับ เอบิวนะครับ การออกดอกของเขาคือเขาออกตั้งแต่นะครับ ยอด จนเข้าไปสุดกิ่งนี่ครับถ้าไม่สมบูรณ์ก็จะคัดเนี่ยครับลูกดำดำเนี่ยก็จะคัดออก นะครับ การเป็นนะครับผล นะครับออกดอกจนเป็นผลเนี่ยก็จะอยู่ตั้งแต่กิ่งนะครับถึงปลายยอดดังนั้นนะครับ การจัดการจัดการลำต้นหรือจัดการต้นเนี่ย เราจะต้องนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มีกิ่งเยอะนะครับให้กิ่งแตกทรงพุ่มไม่ให้สูงนะครับ นี่เราตัดนะครับปลายยอด ตัดปลายยอด นะครับปลายกิ่งนะครับถ้ามันสูงขึ้นนะครับก็ตัดเพื่อให้กิ่งมันโน้มลงลักษณะของการเป็นพุ่ม เวลาการติดผล มันก็จะเก็บง่าย ผลไม้ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับต้องห่อผลนะครับถ้าไม่ห่อผลเนี่ย นะครับปัญหาก็คือ เนี่ยครับแมงวันทองนะครับก็จะใช้ นี่พวกแมลงนี่ครับมาเจาะนะครับเป็นรูเป็นรูแล้วก็เน่าไข่ไว้ข้างในชุดนี้ก็คืออ่าเราไม่ได้ห่อผลก็ เสียหายเน่าหมดนะครับ ห่อผลนะครับต้องห่อตั้งแต่ลูกเล็กนะครับลูกเล็กเมื่อกี้นะครับห่อกับถุงพลาสติกหรือห่อกับผ้า ขึ้นอยู่กับความสะดวก ครับนี้ก็คือถ้าเรานะครับไม่ตัดปลายยอดนะครับสูงขึ้นไปอย่างนั้นนะครับแต่ต้นนู้นนะครับเราตัดปลายยอดนะครับมันก็จะเป็นพุ่ม นะครับ เราทำให้มันเป็นพุ่มอันนี้ก็คือการแตกแขนงใหม่นะครับต้นเดิมนะครับไม่สมบูรณ์นะครับพอต้นเดิมไม่สมบูรณ์ในการแตกแขนงขึ้นมาใหม่นะครับ เราต้องตัดปลายยอดเพื่อไม่ให้มันสูง กับผลนะครับถ้าจะห่อนะครับก็ประมาณนี้ก็เราต้องทำการห่อได้แล้วนะครับ ไม่เช่นนั้นนะครับในกลุ่มของ นะครับผีเสื้อผีเสื้อจะชอบมา วางไข่ตั้งแต่อ่าดอกที่บานดอกเล็กๆนะครับ นะครับพอผลใหญ่ก็จะเน่าอย่างนี้ ดอกนะครับออก อ่าอันนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับต้นชุดนี้นะครับเพราะว่าเก็บผลไปสองรุ่นสามรุ่นแล้วนะครับแล้วก็ออกมาอีกถ้าสมบูรณ์นะครับ การออกดอกก็จะออกหลายรุ่นติดต่อกันนะครับแล้วก็ปีนึงประมาณนักสามสี่ครั้งนะครับออก นี่การติดอย่างนี้นะครับถ้าสมบูรณ์นี่ครับติด ครับนี่เยอะเยอะอย่างนี้นะครับกิ่งตัวเนี้ยถ้าเราไว้หมดเนี่ยอาจจะหักได้ นะครับถ้าเราเลือกไว้ก็หนึ่งสองสามสามผลนะครับผลนี้เอาออกนะครับผลนี้เอาออกหรือไม่ไว้เฉพาะสองผลนะครับมันจะได้ลูกใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ นะครับดอก ครับเอบิวนะครับออกดอกบริเวณนะครับ กิ่งนะครับลำต้นและก็ ที่ยอด นี่ก็ผลสุกก็จะออกเหลืองนะครับลักษณะเหลือง อันนี้ก็เป็นทรงหยุดนะนี่ครับตัดปลายยอดนะครับ ด้านล่างเนี่ยเราคุมอ่าคุมยอดทั้งหมดแล้วนะครับตัดปลายยอดหมดเวลาออกผลเนี่ยมันจะ เก็บผลผลิตง่ายนะครับถ้าเราห่อผลเนี่ยก็ห่อง่ายหลายคนนะครับก็คือทำลักษณะของนั่งร้าน แล้วก็คือไม้ไผ่ค้ำๆเอาไว้นะครับมันก็จะจัดการได้ง่าย การออกนะครับติดถ้าสมบูรณ์ นะครับนี่กิ่งนี้นะครับดู ติดผลเยอะเลย ครับดอกที่ปลายเนี่ยเยอะ ถ้าแนะนำนะครับถ้าอยากให้ผลผลิตติดดีแนะนำนะครับให้ฉีดพวกแคลเซียมนะครับแคลเซียมโบรอนพวกโบรอนนะครับพวกธาตุอาหารเสริมอาหารรองนะครับเพิ่มเข้าไปนะครับจะทำให้ นะครับผลเนี่ยเพิ่งได้ติดดี นี่ครับเงาะก็ติดออกมาก็ ออกดอกมาก็นะครับ ติดผลเนี่ยเป็นกระจุกเป็นกระจุกอยู่นี่ครับด้านหน้าของผลนะครับพวกนี้ถ้าเรามีโอกาสได้พ่นนะครับพวกแคลเซียมพวกโบรอนเนี่ยครับพ่นเสริมเข้าไปเป็นอาหารทางด่วนหรือพวกน้ำตาลนั่นอะไรพวกนี้ครับก็จะทำให้ผลผลิตเราติดดี ครับแรงผมก็จะไม่ไม่ค่อยได้พ่นนะครับเดี๋ยวก็ต่อไปอาจจะมีการพ่นพวกแคลเซียมพวกอะไรเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิต นะครับนะครับก็คือโอเคนะครับเนี่ยเอาพามาดูนะครับว่า เอบิว เนี่ยนะครับการออกลูกเนี่ยออกตรงไหนนะครับนี่นี่ลูกนี้ออกเกือบปลายยอดเลยเนี่ยครับ ออกเกือบปลายยอดนะครับออกตั้งแต่นะครับ โคนกิ่งจนถึงปลายยอดนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ด้วยนะครับว่าติดเยอะติดน้อยนะครับโอเคนะครับฝากติดตาม ยูทูบ ไปเจอกันด้วยครับสวัสดีครับผม